ระหว่างบรรจุรับราชการ ดิฉันขอเสนอผลงานต่างๆ และรางวัลที่ได้รับดังนี้ค่ะ การเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 และครั้งที่ 71 ดิฉันได้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันหลายรายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง 5 รายการ เหรียญเงิน 4 รายการ ประกอบไปด้วยรายการขับร้องเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ขับร้องเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทนักเรียนเรียนรวม ดิฉันได้รับโอกาสเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รายการขับร้องเพลงคุณธรรม โรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา ได้ยกระดับโรงเรียนคุณธรรม 3 ดาว โดยใช้หัวข้อเรื่อง บ้านห้วยสาลิกา แบ่งฝันปันสุข ซึ่งมีคุณธรรมเป้าหมายคือความพอเพียง ความรับผิดชอบ และการยึดมั่นในคุณธรรม และอีกหนึ่งความภูมิใจของข้าพเจ้า ได้จัดตั้งวงดนตรีประจำโรงเรียน ภายใต้การดูแลและสนับสนุนโดยท่านผู้อำนวยการเปรมยุดา รัฐยประภาภรณ์ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ามีกำลังใจในการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ และทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดแก่ผู้เรียน ข้าพเจ้าส่งเสริมการสร้างจิตสำนึกทางวัฒนธรรมที่ดีแก่นักเรียน และประชาชนในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี และเชิดชูภูมิปัญญาไทย ข้าพเจ้ามีความสุขและเต็มใจในการถ่ายทอดการเรียนรู้ โดยใช้การสอนแบบ Active Learning จึงได้รับผลสัมฤทธิ์ที่ดีเสมอมา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ตลอดระยะเวลา 2 ปี โรงเรียนบ้านห้วยสาลิกา ได้มอบประสบการณ์ทำงานที่มากมาย ทั้งกิจกรรมที่ร่วมกับเพื่อนครูและนักเรียน ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำงานและประพฤติตนที่ดีต่อไปค่ะ
ฉันมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้อย่างมีความสุข และเกิดความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้ไปต่อยอดและใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินทั้ง 4 ครั้ง และให้ข้อคิดและข้อเสนอแนะที่ดีแก่ข้าพเจ้าตลอดมา